เติบโตมาในครอบครัวที่ทั้งดื่มเหล้าแล้วก็ทั้งความรุนแรงในครอบครัวเกิดความขมขื่นเป็นบาดแผลที่เห็นตัวเองไม่มีคุณค่า อยากจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย ในสมัยวัยเด็กนะครับก็ยอมรับว่าเป็นเด็กที่ เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าพ่อก็เป็นขี้เหล้าประจำหมู่บ้านเติบโตมาในครอบครัวที่ความรุนแรงในครอบครัวนะครับผมพ่อแม่ก็ให้ไปอยู่กับญาตินะครับก็เลยเราไม่มีเข้าใจคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าพ่อกับแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่สมัยเด็กๆถูกคนรอบข้างนี้คอยตำหนิล้อเลียนพูดใส่ความคิดให้เราได้ตัวก็คือพ่อเธอเป็นขี้เมานะแม่เธอเนี่ยไม่รักเธอไปแต่งงานสามีใหม่ก็เขารักลูกใหม่ก็เป็นบาดแผลที่เกิดความขมขื่นในชีวิตนะครับทำให้เห็นตัวเองไม่มีคุณค่าพยายามที่จะสร้างคุณค่ากับชีวิตตัวเองนะครับก็เลยไปคลุกคลีกับสังคมของเพื่อนที่อยู่ในวงเวียนของสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอย่างเช่นยาเสพติดการเกเรนะครับสังคมผิดกฎหมายต่างๆคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำให้เป็นที่ยอมรับก็กลับเป็นสิ่งที่ทำลายตัวเองก็ทำลายสุขภาพ ทำลายทุกอย่างที่มีอยู่ เคยคิดว่า อยากจะตัดสินใจฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่มีทางไหนแล้วที่จะทำให้เห็นคุณค่าตัวเองปรากฏว่าได้มาเจอกับ พี่น้องที่เป็นคริสเตียนครอบครัวหนึ่งอยู่ดีก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านก็เป็นที่มาของเอ๊ะทำไมเราไปที่ไหนก็ถูกปฏิเสธแต่ว่าครอบครัวนี้ทำไมชวนเราไปกินข้าวที่บ้านอธิษฐานเผื่อเราคอยหนุนใจแล้วก็มีคำพูดที่ด้านบวกให้กับเราได้เริ่มต้นใหม่ต้อนรับเราด้วยความรักด้วยความห่วงก็ทำให้ตัวเองนั้น เริ่มมองเห็นชีวิตว่าเอ๊ะชีวิตเรายังมีคุณค่าก็ทำให้มีคำถามแล้วก็ทำให้ตัวเองต้อง แสวงหาเรื่องนี้มากขึ้นสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตก็คือ ความรักของพระเยซูเจ้าพระคำของพระเจ้าผ่านทางพี่น้องคริสเตียนที่ได้ หนุนใจที่ได้ แบ่งปันในรักของพระเจ้าทำให้ ได้เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนหัวใจของเราเปลี่ยนความคิดของเราเมื่อก่อนก็อย่างที่บอกไว้ว่า จะเป็นคนที่มีบาดแผลภายในตลอดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแล้วก็มีมุมมองเกี่ยวกับตัวเองในภาพลักษณ์ในด้านลบตลอด แต่ว่าเมื่อเราได้สัมผัสความรักของพระเยซูเจ้าพระองค์ได้เปลี่ยนมุมมองในชีวิตของเราให้เราเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของตัวเองและก็ความรักของพระเยซูเจ้านั้นเป็นจุดที่รักษาบาดแผลภายใน ในความเจ็บปวดที่เราเคยเจอในอดีตในเรื่องของ ครอบครัวผู้ที่ได้ชม เรื่องราวชีวิตของผมนะครับ สิ่งที่ อยากจะหนุนใจก็คือความรักของพระเยซูเจ้าเข้ามาเปลี่ยนจิตใจของเรา เข้ามาเปลี่ยนมุมมองของเราแล้วจะทำให้เรานั้นเห็นค่าในตัวเองและก็ คนรอบข้าง ทำให้เรามีความสุข ในจุดที่เราเป็นอยู่ เราไม่ต้องไป จมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต เพราะว่าความรักของพระเยซูเจ้านั้นเข้ามาเยียวยาและก็สร้างสิ่งใหม่ ในชีวิตของเราทำให้เรา ดำเนินชีวิตแบบมีคุณค่าทั้งตัวเองและก็คนรอบข้างครับ